สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สาวอีสานสิพาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อเปื่อยพี่น้อง เนื้อเปื่อยยุ่ยๆ เลยพี่น้อง ดูนะ ฮ้อนๆ อยู่ แล้วก็กินแกล้มกับพริกจี่พี่น้อง สาวอีสานจี่มาสองไม้ จักสิกินเบิดบ่เบิดเด้อสองไม้นี่ แล้วก็แนวแกล้มก็มีโหระพาพี่น้อง ผักโหระพา แล้วก็นี่ละ แนวเด็ดมันก็คือกะปิ อันนี้กะปิก็ผ่านการใช้งานมาแล้วพี่น้อง กะปิมากินกับพริกจี่เฮา มาค่ะ มากินกับสาวอีสานเด้อบัดนี้ กินแซ่บๆ นำสาวอีสาน สาวอีสานก็ปรุงเครื่องมาแล้วล่ะ ใส่เครื่องมาแล้ว ใส่ส้อมดีกว่า ใส่ไม้ตะเกียบบ่ถนัดพี่น้อง อุ้ย จานใหญ่คักพี่น้อง เบิดบ่เบิดดอกบัดนี้ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มากินกับสาวอีสานเด้อ จานใหญ่คัก อุ้ย เนื้อเปื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้ำตกเนื้อเปื่อย ใส่ลูกชิ้นด้วย นี่ ชิมจักบาทกันพี่น้อง มาเด้อ มากินกับสาวอีสานเด้อพี่น้องเอ้ย เส้นเล็กพี่น้อง เส้นเล็ก เส้นเล็กน้ำตกเนื้อเปื่อยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลยเนื้อเปื่อย แจ่มพริกจี่พี่น้อง คุยกับแบบกะปิเฮา กะปิก็ผ่านการใช้งานมาแล้วล่ะพี่น้อง พริกจี่ หอม หอมบักพริก เนื้อเปื่อย โหระพาเนาะ เนื้อ ติดเนื้อติดมันพี่น้อง <coughs> ตุ๋นเปื่อยๆ พริกจี่หอมๆ พี่น้อง แซ่บ เนื้อเปื่อยๆ หอมๆ เลยอะ คำใหญ่ๆ แซ่บๆ นำกัน ฮ้อนพี่น้อง โจ๊กก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ เหงื่อแตก บ่ถนัดใส่ตะเกียบพี่น้อง ใส่ส้อมเอาง่ายกว่า ใส่ส้อมก็ยังสิดีเข้าตาเจ้าของอยู่พี่น้อง เด้อ ซดน้ำร้อนๆ พี่น้อง อื้อหือ พริกจี่หอมๆ กะปิพี่น้อง กับพริกจี่ กับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกถืกกันคัก หอมห่วยๆ เลย กระเด็นกระดอนแล้วพี่น้องเอ้ย เปื้อนเจ้าของ แซ่บๆ ฮ้อนๆ โอ้ย พี่น้อง มันกระเด็นกระดอนเลยไปแล้ว เนื้อเปื่อยๆ พี่น้อง พริกเขียวแจ่วจี่ไฟพี่น้องหอมๆ อยู่กับอันก๋วยเตี๋ยวน้ำตกถืกกันคัก หอมๆ เผ็ดๆ จี๊ดๆ สุดยอดเลยพี่น้อง ยำโดนนิดนึง เนื้อตอนใหญ่คัก สุดยอด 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 โอ้ แซ่บจี๊ดจ๊าดพี่น้องเอ้ย น้ำหูน้ำตามาแล้ว แซ่บหลาย ลูกชิ้น น้ำตกเนื้อเปื่อย จี๊ดจ๊าดตรงพริกจี้นี่แหละพี่น้อง แล้วกะปิ เผ็ดๆ แซ่บๆ จี๊ดๆ โอ้ แซ่บคักแซ่บแน่ น้ำนัวๆ ข้นๆ เลย น้ำตก ปรุงรส ออกเปรี้ยว เปรี้ยวๆ แล้วก็ส้มๆ เท่านั้น ซดน้ำจะบาดเนาะ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บคัก โอ้ย ค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวอีสานเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวอีสานพากินเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้สาวอีสานเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตามนำเด้อค่ะ สิได้บ่ต้องพลาดคลิปต่อไปของสาวอีสานเด้อค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากิน โอ้ แซ่บคักพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย เส้นเล็ก แกล้มกับอันกะปิ พริกจี่ก็เหลืออยู่หน่อยนึง โอ้ แซ่บถึงใจพี่น้องค่ะ คลิปนี้สาวอีสานกะพาพี่พาน้องมากินแซ่บๆนี่ล่ะ คลิปหน้าก็สิพามากินแนวแปลกใหม่ หลากหลายเรื่อยๆพี่น้อง แนวแซ่บๆ พาพี่พาน้องมากินนำกันค่ะ คลิปนี้สาวอีสานก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ